Container Showcase Review ตู้ Modular House กว้าง 3 เมตร ยาว 7 เมตร 20 แบบรีสอร์ท บ้าน สำนักงาน ออฟฟิศ สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ จากหลายๆคลิปที่ท่านผู้ชมถามว่าตัวตู้ที่มีความยาวกว่า 6 เมตร มีรุ่นไหนบ้าง ผมพามาชมรุ่นนี้กันเลยครับ รุ่นนี้เป็นทางรุ่นที่ลูกค้าสั่งผลิต เป็นขนาดสเปคก็คือ กว้าง 3.00 เมตร ยาว 7.20 เมตร สูง 2 เมตร 50 โครงสร้างของตัวตู้ทั้งหมดนะครับ จะเป็นเหล็ก wide flange แล้วก็จะมีเหล็กฉากเหล็กราง แล้วก็เหล็กกล่อง อย่างที่เห็นในภาพนะครับ ตัวตู้จะเป็นตัวโครงสร้างทั้งหมดแล้วก็พ่นซับด้วยสีกันสนิม TOA Red Oxide และพ่นทับด้วยสีจริง TOA Krypton อย่างที่เห็นในภาพเป็น G465 และจะมีการตกแต่งด้วยลายไม้คอนวูด แล้วก็จะมีตำแหน่งของประตูทางเข้าที่มีระเบียงด้านหน้า terrace หลบเข้าไปนะครับ ผมพามาชมรายละเอียดของตัวตู้ด้านหน้ากันก่อนที่เป็นด้าน 7.20 เมตรครับ ด้านหน้าจะมีตำแหน่งของประตูทางเข้าที่เป็นกระจก อย่างที่เห็นนะครับ ขนาด 1 เมตรคูณ 2 เมตร เป็นกระจกบานสวิงนะครับ ซึ่งสามารถเปิดได้ค่อนข้างกว้าง แล้วก็จะเป็นกระจกบานฟิกด้านข้าง นี่ผมเปิดให้ท่านผู้ชมดูก่อนได้เห็นนี่นะครับ เวลาเปิดมาตำแหน่งของประตูจะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็มีการตกแต่งลายไม้ ส่วนไฟด้านหน้าจะเป็นไฟโคมกิ่งให้ 2 ชุด อย่างที่เห็นนะฮะนี่เราเทสกันตอนประมาณเที่ยงนะครับ แล้วก็จะมีตำแหน่งของหน้าต่างบานเลื่อนสลับ ซึ่งทั้งตู้เนี่ยกรอบอลูมิเนียมทั้งหมดจะเป็นสีดำอย่างที่เห็นครับ ก็จะเป็นบานเลื่อนสลับด้านหน้ามีให้ 2 ชุด ขนาด1เมตร20คูณ1เมตร30 พร้อมตกแต่งด้วยลายไม้ขั้นกลางของคอนวูดทำสีเคลือบเงาเรียบร้อยอย่างที่เห็นนะฮะนี่คือลายไม้ แล้วก็ตำแหน่งของลายไม้ต่างๆ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเหมือนจะเป็นกันศาสตร์บังให้ตัวตู้ชุดนี้อีกรอบนะครับ ในส่วนของผนังและหลังคาครับ จะเป็นแผ่น sandwich panel showcase ISO wall ซึ่งมีความหนาที่ 2 นิ้ว เป็นในส่วนของผนังและหลังคา ซึ่งคุณสมบัติของฉนวนตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ แล้วก็ตำแหน่งของหลังคาเนี่ยจะยื่นหน้ายื่นหลังให้เรียบร้อยแล้วครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็น จะมีหูยึดด้วยนะครับสำหรับยกและเคลื่อนย้ายจำนวน4หูในโครงสร้าง นี่คือตำแหน่งในส่วนของด้านหน้า7เมตร20 ในส่วนของด้านข้างครับ ที่เป็นกว้าง 3 เมตร จะมีตำแหน่งของหน้าต่างกระจกบานฟลิก แล้วก็ครึ่งบานกระทุ้ง ขนาด1เมตร50 แล้วก็กว้าง 50 เซนอย่างที่เห็นนะฮะ คือหลังคาเนี่ยจะกันน้ำด้านหน้ากันน้ำด้านหลังแล้วก็ทิ้งน้ำลงด้านหลัง ในส่วนของด้านหลัง7เมตร20จะเป็นในส่วนของ ผนังเรียบทั้งหมดนะครับไม่มีตำแหน่งของหน้าต่างแต่สามารถเพิ่มได้ครับ ในส่วนตรงนี้จะมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์ใหม่มอกเบอร์ 5 13,000 BTU อันนี้ฟรีติดตั้งให้นะครับเฉพาะโปรโมชั่น ถึงเดือนกรกฎาคมเท่านั้นครับ อันนี้คือด้านหลังครับ ก็แผ่นอย่างที่ผมแจ้งไปมีฉนวนกันความร้อนแล้วก็ ตัวผนังและหลังคาเคลือบสีรีดลายวอลเปเปอร์ให้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของด้านข้างครับด้านที่เป็นด้านของตัว3 เมตรอีกฝั่งหนึ่งครับ จะเป็นตำแหน่งในส่วนของตัวที่เป็นกระจกบานฟลิกครึ่งบานกระทุ้งเหมือนกัน ก็จะเหมือนกับฝั่งนู้นแล้วก็จะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด8 นิ้วตำแหน่ง power plug แล้วก็ปลั๊กคู่กาวต่างๆให้ครบหมดแล้วสำหรับกาวครับ นี่คือในส่วนของ ด้าน3 เมตร ด้านข้าง นี่คือในส่วนของด้านมุมอีกมุมหนึ่งครับที่เป็นหลังคายื่นออกไปจะเห็นได้ว่ายื่นหน้ายื่นหลังให้เรียบร้อย มีหูหิ้ว ซึ่งเป็นขนาดใหญ่นะครับสามารถยกและเคลื่อนย้ายได้ใช้รถเฮียบ นะครับสลิงดึงได้ครับผมตัวนี้ อันนี้คือในส่วนของภายนอกของตัวตู้ทั้งหมดครับ เดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดของภายในกันต่อครับ นี่คือตำแหน่งในส่วนของภายในครับ ผมขอเริ่มที่ ด้านไกลก่อนนะครับที่เป็นระบบไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าจะเป็นตู้ควบคุมนะครับมี main circuit ให้เรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็พัดลมดูดอากาศฮาตาริครับ แล้วก็ตัวนี้เราเดินในท่อขาว PVC แล้วก็เจาะทะลุไปด้านหน้านะครับสำหรับพวกหลอดไฟโคมไฟต่างๆส่วนไฟครับสามารถเลือกสเปคได้อย่างตู้ใบนี้ทางลูกค้าเลือกเป็นโคมลอยนะครับ จำนวน5ชุด อย่างที่เห็นนะฮะเป็นโคมสี่เหลี่ยมโคมลอยครับ จำนวน5ชุด เสร็จแล้วเนี่ยในส่วนของพื้นเป็นสมาร์ทบอร์ดหนา16มิลแล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนา2มิลพร้อมเก็บงานด้วยคิ้วบัวรอบตู้ให้ครบหมดแล้ว นี่คือคิ้วบัวรอบตู้ แล้วก็ตำแหน่งของปลั๊กไฟเรามีให้4ชุดนะครับเป็นของ Panasonic ทั้งหมดครับ จะอยู่ทุกมุมเลยนะฮะ เดี๋ยวผมพาดูปลั๊กไฟก่อน นี่ครับก็สามารถกำหนดตำแหน่งจุดมุมต่างๆได้ของตำแหน่งตัวปลั๊กไฟครับ ในส่วนของหน้าต่างด้านข้างเป็นบานกระทุ้งฮะก็ครึ่งเปิดครึ่งด้านล่างจะเป็นบานฟิกด้านบนเป็นบานกระทุ้งอย่างที่เห็นครับ ในส่วนของด้านหน้าจะเป็นตำแหน่งของตัวหน้าต่างบานเลื่อนสลับ อย่างที่ผมแจ้งไป1เมตร20คูณ1เมตร30ในส่วนของห้องภายในนี่จะค่อนข้างกว้างครับ พื้นที่ใช้สอยภายในอยู่ประมาณ21ตารางเมตร นี่คือการตำแหน่งของการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ ก็ตู้ใบนี้อย่างที่ผมแจ้งไปมีส่วนกันความร้อน กันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟอย่างสังเกตดูว่าเสียงผมเนี่ยจะชัดเจนและก้องขึ้นแล้วก็เสียงภายนอกจะไม่มีครับ นี่คือความลงตัวของตู้ใบนี้ คือจะได้สไตล์โมเดิร์นโมดูล่า ส่วนระบบไฟฟ้าพวกสวิตช์ต่างๆเราเปลี่ยนเป็นใช้ของฮาโก้นะครับสำหรับรุ่นนี้นี่คือการตำแหน่งสวิตช์ปิดเปิดทางเข้า ซึ่งจะควบคุมพัดลมดูดอากาศไฟด้านหน้าซึ่งเป็นไฟกิ่ง2ชุดแล้วก็ตัวหลอดไฟ นะครับต่างๆนี้ฮะก็ perfect ฮะมีให้ครบหมดแล้วเพียงท่านผู้ชมแค่จ้ำไฟภายนอกสามารถใช้งานได้ทันทีครับ ผนังเป็นกันไฟให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่คือตำแหน่งด้านประตูทางเข้า อันนี้มุมมองจากภายในนะฮะ โอเค ผมพาไปดูภายนอกกันต่อครับ ตัวนี้ก็มีจัดรายการนะครับแถมเครื่องปรับอากาศเฉพาะถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับส่วนราคาเนี่ยทางท่านผู้ชมสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายได้เลยนะครับที่เบอร์ 08-9999-5345 หรือที่ Line Official @containershowcase ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.containershowcase.com อย่างที่ผมแจ้งไปตู้ใบนี้ ประตูหน้าต่างฉนวนกันความร้อนระบบไฟฟ้าเครื่องปรับอากาศ นะครับแล้วก็ได้สไตล์โมเดิร์นโมดูล่าเหมาะสำหรับนำไปทำรีสอร์ทบ้านสำนักงานออฟฟิศ กันร้อนทนทนใช้กันยาวๆและโครงสร้างแข็งแรง ยังไงท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Container Showcase ด้วยครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ